สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมื้อนี้ก็สิแปลกๆนี่พี่น้อง คือบรรยากาศโดยรอบข้างนะครับมาอยู่น้ำห้วยน้ำหนองครับมื้อนี้นะครับ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องบ่ได้หยุดครับปีใหม่บ่ได้หยุด ก็หลายๆหม่องหลายๆบอนตอนนี้ก็เห็นนะพี่น้อง ได้หลายคนนี่กำลัง กำลังกลับขึ้นมาบ้านครับรถหลายแห้งครับรถหลายครับช่วงนี้ รถทะเบียนแปลกๆแน่ว่าจะเป็นกรุงเทพระยอง อ่าชลบุรีบุรีครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็กำลังขึ้นมานะครับตามสไตล์ของช่องผมครับก็สิเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังคือเก่าเลยครับ แล้วก็จะพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับให้พี่น้องฟังในพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ นี่นะครับก็ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องยามเช้าธรรมชาติก็ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้สำหรับช่องนี้ก็สิเว้าพี่น้องเรื่องเล่านะครับ คือเวลาได้หลาย ได้หลายเทื่อนะครับผมก็ได้เห็นได้หลายครั้งนี่หลายหลายเทื่อนี่นะครับ ได้เห็นนะครับเวลา เรามีความสุขนะครับเราก็จะไปบอกคนอื่นนะครับว่าเราสุขอย่างนั้นสุขอย่างนี้นะครับ ถือเลขแน่นะครับสิออกรถใหม่แน่นะครับก็โพสต์ก็บอกคนอื่นพี่น้อง แล้วก็มีการแสดงความยินดีนะครับ ตอนรับสมาชิกใหม่แสดงความยินดียินดีด้วยนะนะครับก็จะว่ากันไปแหละพี่น้องตามคอมเมนต์หรือตามคนที่เขามานะครับ เวลาออกรถน้ำบานเฮาก็มีคนมาร่วมยินดี มากินน้ำนะครับมาเจิมรถให้นะครับ หลายๆคนก็สิมักพี่น้องแต่สำหรับผมแล้วก็ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบนะครับ คือเป็นอย่างคือบ่ชอบดิ คือถ้าเวลาเราออกนะหรือว่าเรามีนะครับคนมารวมความแสดงยินดีเนี่ยหลายแห่งครับ แต่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับให้ลองคิดดูครับว่าเวลาที่เราทุกข์นะครับหรือว่าเวลาที่เราล้มมานะครับ รอยยิ้มที่เขายิ้มเข้ามาหาเราอ่าอ้อมกอดนะครับที่เขาเข้ามากอดอ่ามันจะมาปลอบโยนเขานะครับ ผมว่ามันไม่มีความจริงใจครับ ทุกคนนะครับ ร่วมเดินที่ที่ย่างเขามานี่นะครับ ไม่มีความรอยยิ้มไหนที่จริงใจเท่ากับรอยยิ้มของพ่อของแม่เขาเด้ เวทสังเกตบางทีน้องว่า เวลาเขาท้อเขาแท้มานี่นะครับ มีแต่พ่อแม่ทั้งนั้นนี่ครับ ที่ซอยเฮานะนะครับ บ่มีไผดอกพี่น้องนะครับที่มาซอยเหลือเฮาครับ รอยยิ้มแน่คำปลอบโยนแน่หรือแม้กระทั่งการดื่มฉลองการกินกันนี่พี่น้องมาร่วมความยินดีนะนะครับ อย่าไปเชื่อครับ ว่าเขาสิจริงใจ หรือเขาสิ อ่า มีความฮักให้กับเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเป็นคนหนึ่งพี่น้องที่ เวลามีล่ะครับ อยากให้แต่พ่อแม่ครับ อยากให้พี่น้อง เจ้าของอ้ายน้องอีหลีครับ ได้อยู่ได้กินครับ อันนี้เว้าตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปสร้างอคติติดลบให้กับคนทุกคนนะพี่น้อง แต่อยากให้เตือนใจครับว่า ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จงเผื่อใจนะครับ ว่านะครับไม่มีใครที่จะมาจริงใจแล้วก็มารักเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับญาติพี่น้องที่คลานกันออกมาหรอกครับ ขนาดญาติพี่น้องที่คลานตามกันออกมานะครับ ยังทะเลาะเบาะแว้งกันเลยพี่น้อง นะครับ อ่านับประสาอะไรกับเพื่อนนะครับ หรือกับคนที่เฮาพึ่ง ใหญ่แล้วจังหูจักเขาแม่นบ่ นะครับ ก็ลองคิดเบิ่งครับมันสิแม่นความผมว่าบ่นะครับ การที่โพสต์หรือว่าการที่เฮาโชว์ การที่เฮาไปบอกนะครับ เวลามีความสุขนะครับ เวลามีความทุกข์นะครับ รอยยิ้มทุกรอยยิ้มที่ออกมานะครับ หาความจริงใจบ่ได้ครับ สู้ซะว่าเฮาเก็บไปในใจเฮาหรือนะครับปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ แล้วก็เวลามีความสุขนะครับก็เล่าให้เพิ่นฟัง มีเงินก็ซื้อให้เพิ่นกิน นะครับ มีเงินเหลือใช้ก็แบ่งให้เพิ่นใช้นำนะครับ ดีกว่าพี่น้องนะครับ ผมว่ามันดีกว่าตั้งตั้งเยอะนะครับ ก็คือ บางครั้งนะครับก็เห็นนะพี่น้อง เวลาเฮาล้มมานะครับก็แม่นอยู่ดอกครับ อาจจะบอกว่าโอ้ยสู้ๆนะนะครับ อ่า สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะนะครับ แต่ลับหลังนะครับเฮาก็บ่ฮู้ครับว่า เขาบอกพื้นเฮาบ่นะครับ เขาไปบอกกับคนอื่นกับเฮาจั่งใด นะครับ แม่นบ่ล่ะนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปรับฟังเขาได้ตลอดนะครับ แล้วก็ เฮาก็บ่ไปสามารถสิไป อยู่นำเขาได้นะครับ เขาสิเว้าจั่งใดก็ได้นะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ นี่แหละผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ให้เห็นถึงว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง เวลาเรามีความสุขมีความทุกข์นี่ครับ คนอื่นมันก็แค่คนอื่นครับ แต่พ่อแม่นะครับของเฮานี่ครับ ฮักเฮาอย่างสุดซึ้งและก็จริงใจครับ อย่าไปเชื่อในรอยยิ้ม อย่าไปเชื่อในคำปลอบโยนที่เขาคนอื่นเขาให้มาครับ อันนี้ก็เว้าให้ฟังเด้พี่น้องนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายครับที่เขามาเบิ่งช่องหนุ่มนอนนานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อนะครับ ช่องของผมก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเล่าเรื่องราวต่างๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับ อันใดสิมันแม่นนะครับ เอฟ ซี มักนะครับ ก็คอมเมนต์กดไลค์ให้กดแชร์ให้ก็ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องนะครับ สุขทุกข์อย่าไปเว้าให้ผู้ใดฟังเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับบอกให้กับพ่อกับแม่นะครับ จริงใจที่สุดครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ